อ่า
อัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมนะตอนนี้เราอยู่กับแก้ม
นอนดู
อาจจะ
โอ้ยวาซีเมื่อไหร่ใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วเว้ยวาซีกู
โอเคตอนนี้อยู่
นิดเดียว
รายการ PowerPoint gamecreator tutorail Part ทูนะครับ ทิ้งหายไปนานมากไม่ได้แบบไม่เข้าไม่ได้เข้ามาแตะโปรเจกต์นี้เลยตั้งแต่แบบบริษัทคุงนะครับบริษัทคุงนั้นยังเป็นแบบกระจอกอยู่เลยตอนนี้ก็หกสิบกว่าหกสิบกว่า
อืม
sub แล้วนะก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแบบ เยอะๆแล้วกันนะ โอเคเรามาต่อครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วสอนเรื่องแบบ อ๋อเอ่อ อะไรวะ ครั้งที่แล้วสอนเรื่องแบบการสคริปต์นะการใส่เสียงพูดการใส่ blah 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 ใส่รูปนู่นนี่นั่นใส่ background นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนใส่ตัวเลือกนะครับมีพี่คนหนึ่งถามเข้ามาว่า ใส่ตัวเลือกยังไงน้องนะครับไปดูในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมก็จะมาไขแถลงไขกันวันนี้เลยนะครั้บ
อีเหลือนิดเดียววาซีกูจะได้แล วอุ้ย
เรื่องของมึงดิโอเค
กูโหลดวาซีอยู่
โอเคอันนี้ก็คือสองสองนอเพื่อนผมเองนะครับ ก็ปล่อยมันพูดคือตอนนี้ผมยังไม่ได้เตรียมตัวละครอะไรเลยนะครับผมก็จะขี้เกียจหานะครับเช่นเคย
อ้า
เอ้ยยัง โอเคแล้วก็จะวาดตัวละครเองเลยนะเป็น stickman นะครับ stickman ตัวหนึ่งมาแล้วก็จะใส่ พื้นหลังให้มันนะครับ พื้นหลังเนี่ยเราก็หาได้เลยนะครับ ไม่ต้องแบบ อ่าผมจะหาแฟ้มแล้วกันขี้เกียจ ดูมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ตั้งไอตัวทั้งหมดนี้นะครับกดคลิกขวาครับจัดกลุ่มไปเลยนะครับมันก็จะกลายเป็นตัวเดียวกันไอ้ยะชะทำได้ยังไงเอาออกมาก่อนออกมานอก stand ก่อน state ก่อนนะครับ United States of America กับผู้ชนะได้แล้วนะครับใส่ สี่เหลี่ยมไปผมจะทำให้มันเป็นรูปห้องนะครับ ทำให้มันเป็นห้อง ห้องห้องชี้เอ่อยกนูน เอออย่างเงี้ยแหละยกนูนนะครับนิดนึง เพื่อความงดงาม ความงามที่มันไม่จริงกับความสุขที่ใจต้องการที่สุดมันคืออะไร ความจริงที่ไม่งดงามความงามที่มันหายไป ความเจ็บ เกาะ กิน หัวใจ โอเคแล้วก็ต้องทำให้มันเหมือนอันแรก นั่นแหละโอเค ค่อยๆไปดูเป็นเมทัลนิดนึง นะครับอยากหาเขาเออ เห็นจมดินใช่ไหมแล้วก็ไปข้างหน้าสุดนะครับ อ่า เราใส่โซฟาเข้าไปก่อนนะครับโซฟา โซฟากับโซเนียนะครับ โซเวียตไม่ดีมั้ง ตามตรรกะแล้วอันนี้ต้องอยู่ข้างหน้านะเว้ยแต่มันโอเค เอาอยู่ข้างหน้าอ่าประมาณนั้นอย่างนั้นแหละ ดี เราก็ต้องเอาพลังออกก่อน ห้อง โอ้ยไข่แดก เอาเสาเข้ามาด้วยนะครับเสา โอเคประมาณนั้นนั่นแหละแจ่มสุดๆไปเลย แล้วก็ใส่ทีวีลอยด้วย อยากใส่โคมไฟก่อนใส่โคมไฟก่อนก็ได้นะตามหลักอะ นอเป็นคนสวยอะเอาจริงอะ คนสวยอะ <laughs> บ้านใครวะเนี่ยขอเป็นบ้านกูได้ไหมอะ คือแบบย้ายบ้านอย่างงี้อะ เอาตามตะกะ แต่ขอไม่ขอพื้นอย่างนี้ได้ปะ แม่งแบบโคตรเมทัลอะ เมทัลไททานิกโอ้ยเฮีย
ใครเล่นเกมไหมครับอะ
ด่าแม่งเลย
พี่มอส
โอ้ย
พี่มอส
เด็กเป็ด
ใครเล่น
เด็กเป็ด
เล่นของพ่อ
เนี่ยใส่โคมไฟเรียบร้อยแล้วก็ใส่ทีวีด้วยนะครับ
มันไม่มีล็อกทางโลกมันไม่เคย
เพื่อความเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วของเรา
วิดันอะไรก็ไม่มี
ใส่บนโซฟาเนี่ยแหละ
ล้อมันใช้กันสองได้
ทีวีที่เฟี้ยวที่สุดเนี่ยต้องใส่บนโซฟานะครับไม่งั้นมันจะไม่เฟี้ยว
ให้รวย
เข้าใจปะ
ไทยไทยเกม
เออเออกู กูไม่แกล้งก็ได้ทีวีบ้า ติดบนนี้แม่งเลย เราจะใส่สำนักข่าวเข้าไปด้วยนะครับสำนักข่าวเนี่ยก็ เรื่อง
นี่แหละ
เล่า เช้านี้ เรื่องเล่าเช้านี้ โอเคจะใส่คำพูดกันแล้วก็ใส่กรอบข้อความไปก่อน อันดับแรกเนี่ย อึ๊บ โอเคเราจะไม่ให้บังตัวมันมากประมาณนี้ โอเคก็พอเห็นอยู่ ใส่สีที่เรียบร้อยนะครับอยากได้สีไหนก็ใส่แม่งเข้าไป ส่วนตัวผมชอบสีนี้มากชื่อต้องทั้งชื่อให้ลงหัวมุมไหนก็ได้ หรือตามหลักคุณอะคุณอยากได้แบบไหนมันดูสวยๆก็ได้หรือจะโหลดกรอบมาเพิ่มก็ได้นะแบบพิมพ์เข้าไปแล้วบอกว่ากรอบอะ โอเคเข้าไปที่กรอบนะครับก็จะมีเนี่ยเยอะแยะนะครับสามารถโหลดมาใช้ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งผมไม่ใช้ผมล็อกนะครับ
แล้วไอ้แบงค์อ่ะ
กูไม่รู้
ยังอยู่เว้ย
ตั้งชื่อว่า
ระดับครูไม่หลุดไปง่ายๆหรอก
หรำนะครับชื่อชื่อหรำนะครับ โอเคถามมันว่า ดูอะไรอยู่วะ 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 โอเคถามประมาณนี้นะครับเอาดูอะไรอยู่วะ
อ้าวไม่เล่นอะไรเหรอเนี่ยจะเล่นอะไรเนี่ย
ถาม ถามดูอะไรอยู่วะโอเคเพิ่มเข้าไปนะครับเพิ่ม เพิ่มความใหญ่เข้าไปนะครับใหญ่ยาวนะครับ
เล่นอะไรไหมเนี่ย
ดูอะไรอยู่วะโอเค
ฮะ
แล้วก็เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับสำหรับนิ่งเข้าไป โอเค แล้วก็จะใส่ตัวเลือกนะครับตัวเลือกเราจะมีสองตัวเลือกด้วยกันนะครับแล้วก็ใส่ตามความเหมาะสมเลย นะครับสองตัวเลือกหรือสี่ตัวเลือกก็ได้ใส่เข้าไปตามตาม
เป็นเหี้ยอะไร ย
ใส่เข้าไปตามที่คุณต้องการนะครับแล้วก็
ไอ้แบงค์ตัดผมยังแบงค์
อย่าเออว่ะ
กูตัดแล้วโว้ยกูตัดแล้วโว้ยโอเคเราก็จะตอบสองทาง
เย้
กูตัดตอนนี้เอ้ยเออมึงเลิกกันไปก่อนนะเดี๋ยวกูไปตัดผมนิดนึง
เลือกนะครับ P O R N P O R N เราจะตอบไปก่อน P O R N นะครับปอนดูปอนอยู่
เข้าใจ ไหม เอ้ยกูจะตัดผมแป๊บนึงด้วย
กูปอน
เอออนุพัฒน์
ข่าว
อนุพัฒน์ อนุพัฒน์
ครับ
อนุพัฒน์
ครับ
อ้วน
ครับอะไร
ว่ามึงได้ดูมึงได้ดู
ดูดูดูอีใหญ่แม่งโรคจิตแม่ง ส้มๆกับพระกูอีดอกโอเคก็มีสองทางเลือกนะครับมีปอนกับข่าวนะครับ
ภาละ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 
โอเค แล้วก็สร้างขึ้นมาอีกสองภาพนิ่งนะครับด้วยกัน
อ่ะ มึงได้ดูตัวอย่างฮอร์โมนไหมที่ที่อยู่ดีออยครับ
เฮ้ยออยเป็นไรอ่ะเฮ้ยสงสารออยอ่ะออยเป็นไรวะ
ออยอยู่ดีก็ชักดิ้นชักงอ
เฮียออยกูต้องไม่เป็นอะไรอยู่ดีออยก็ตาค้าง กดใจมันชักดินชักงอทำหน้าตานี่คือทางเลือกของปอนนะแล้วก็จะใส่
เอาใจไว้แม่
ได้
โอ้ยหลงหูอีดอก
ได้
โอเค ใส่คำว่า <laughs> โอเค
แต่แต่ปูพี่เปล่า
เปลี่ยนชื่อด้วยนะอย่าลืมเปลี่ยนชื่อ
ตอนเนี้ย
แต่ห้า
ต้องเปลี่ยนหน้าทางมันด้วยนะเปลี่ยนหน้าทางมันเพื่อความเพื่อความสุดยอดนะครับเพื่อความสุดยอดต้องเปลี่ยนท่าทางมันต้องจัดกลุ่มออกจัดกลุ่มออกยังไงวะ
ดิ้นชักงอ เฮ้ย
โอเคเอาจัดกลุ่มออก แล้วก็เปลี่ยนท่าทางมันหน่อยนิดนึง
ดิ้นชักงอ
<laughs> แน่นอน
ไอ้นะพันมันก่อควาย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 
อ๋อ นอ อ๋อ อ๋อ จีโอเคเอาเฮียหมุนยัง ตาขึ้นด้วย เอ่อ เยอะเลยเลยก็ ดูตา ตาไม่อย่างเฟี้ยวอ่ะตาเป็นผัวยาย
เฮ้ยเป็นสามารถเปลี่ยนตัวตรงนี้ได้
ดูอะไรอยู่
เป็นตัวผู้หญิง ชายเปลี่ยนตัวผู้หญิง
บอล
เออตัวผู้ชายโอเค
โอเค
ของเป็นอ่ะของพ่อเป็นทำได้
ส่วนนี้เป็นตัวเลือกของข่าวนะครับ
ได้ อันนี้เป็นไม่รู้เป็นคน
ตัวเลือกของข่าว
อันนี้อะไรไม่รู้
แล้วก็จะเป็นหำพูดนะครับ
คอมทำง่ายอยู่ ใช่ใช่ใช่
โอเคก็ก็จะยกเลิกเช่นเดิมนะแล้วก็เป็นอาทางของไอ้หำนะครับ
แป๊บนึงหาของหน่อย
เอา
หา
แล้วกันเป็นไรในหำหำแขนพิการอ่ะ
ตัวต้องมีแน่
หา
หำต้อง
มีขุดเหล็ก ขุดเหล็ก ใช้ใช้ใช้
เฮ้ย
จากวันนั้น ฉันไม่รู้
และ อะไร
<laughs> โอเค
ตัวลงหน้า
ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมาใส่ลูกเล่นกันนะครับ โอเค จะลองเล่นดูก่อนนะครับ ดูอะไรอยู่วะ แล้วเสร็จแล้วก็จะมีหน้าถัดไปนะครับ ใส่หน้าถัดไปด้วย อย่าลืมนะครับ ปุ่มปฏิบัติการเรียบร้อย
เอส
ให้เรียบร้อย
หน้า
ภาพถัดไปนั่นแหละแจม
เอสตันแหละ
แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นอย่างนี้เรียบร้อย
เอสลา เอสลา
ก็เลยว่าแล้วก็มีทางเลือกสองทางนะเช่นกันนะ แล้วก็
ตัน
อันนี้เนี่ย
ต่อไป
เราไปที่แทรกนะครับ
มี
แล้วเสร็จแล้วก็ จะทำนะครับ จะง่ายกว่าเชื่อมโยงหลายมิติก็ได้นะครับ แต่ผมเน้นการกระทำมากกว่า
อย่างดูนั้นออก
แล้วก็เชื่อมโยงหลายมิติไปภาพนิ่งถัดไปนะครับ แล้วก็เน้นเมื่อคลิกด้วยนะ
จากกับ
อย่าลืมนะครับ โอเค แล้วก็ต่อไปก็ข่าวนะครับ ข่าวก็เช่นเดิมแต่คราวนี้นะครับเปลี่ยนนะครับ
ใคร ใครเก็บมือถือเราด้วยวะ
เปลี่ยนไปที่ภาพนิ่งนะครับ เลื่อนลงมาภาพที่ภาพนิ่ง แล้วก็ภาพนิ่งที่
ไม่อยากจะขอ
สี่
อะไร
นะครับ
เวลา
โอเค แล้วก็เน้นเมื่อคลิก นั่นแหละ นี่คือการเลือกนะครับ
ไม่ ขอ ว่า
ก็คือถ้าเกิดเรากดตรงนี้นะครับ มันก็จะ ย้ายมาที่อันนี้ ส่วนถ้าเกิดเราคลิกอันนี้ คลิกข่าวมันก็จะมาที่นี้ ประมาณนั้นนะครับ กด เอฟ ห้า เพื่อเล่นนะครับ โอเค ดูได้วะ กดต่อไป มีปอนกับข่าวให้เลือกนะครับ กด <laughs> กดปอน เย้เย้เย้แน่นอน ประมาณนั้นนะครับ
เจอนั้น
โอเค ถามว่าถ้าเกิดกดคลิกแล้วมันไปอย่างเงี้ยทำยังไง แล้วก็ไปที่การนำเสนอภาพนิ่งนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ ตั้งค่าการนำเสนอภาพนิ่ง นะครับ แล้วก็
อ๋อ
นี่ครับ แบบตู้แสดงข้อมูล
ได้แล้วยัง
เต็มหน้าจอที่ป้องกันการแก้ไขนะครับ
ได้
ถ้านั้นก็จบเรื่องนะครับ
ยัง ใครเล่น
แล้วก็ตกลง แล้วกด เอฟ ห้า ครับ ลองดู
เล่น
จะกด จะกดคลิกแล้วนะครับ ลองกดคลิกแล้วมันจะไม่ไปให้นะครับ
ไม่เล่น เราต้องอยากเล่น
นี่จะมีให้เลือกเลยนะครับ ขากลมคือนั่นใช่ไหมกดไม่ได้แล้วนะครับ กด ดี เอส ซี เพื่อเลิกอย่างเดียวเลยนะครับ กด เอฟห้า
เกมโมศูนย์ที่ตัง
ดูเลยว่าปอนเย้เย้เย้แน่นอนนี่กดคลิก
แต่มันชนะเกมช้าแน่
ใครแล้วกดคลิกแล้วมันไปหน้าถัดไปใช่ไหมครับพอกดคลิกแล้วไปนั่นแหละครับ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี
เออ
มอสพ่องโอเคสวัสดีครับเฮ้